ภูบ่อบิดอำเภอเมืองจังหวัดเลย
เดี๋ยววันนี้นะเราจะขึ้นไปที่ภูบ่อบิดนะวันนี้น่าจะพอเห็นวิวบ้างนะครับโอเคตามโยมาครับ
สำหรับเพื่อนๆที่มาวนอุทยานภูบ่อบิดนะค่าเข้า 20 บาทนะครับสามารถเดินขึ้นไปถึงจุดชมวิว 360 องศาข้างบนได้เลย
แล้วตอนนี้นะเพื่อนๆนะโยอยู่ระหว่างทางนะครับขึ้นจุดชมวิวยอดภูบ่อบิดนะก็อีกประมาณ550 เมตรนะครับ นี้นะเป็นวันที่หมอกลงหนามากเพื่อนๆเพราะเมื่อคืนนะ ฝนตกหนักตั้งแต่ช่วงเย็นแล้วตามป้ายคือเหลืออีก500 เมตรนะจะถึงจุด บนสุดแล้วนะครับจุดชมวิวนะ เหนื่อยอยู่
สำหรับเพื่อนๆที่มาภูบ่อบิดนะควรเตรียมน้ำดื่มนะพกพาขึ้นมาด้วยครับเนื่องจากระหว่างทางจนถึงข้างบนนะไม่มีจำหน่ายนะครับเพื่อนๆครับ
นะภูบ่อบิดก็ มีหมอกอย่างเงี้ยนะครับ
ภูบ่อบิดเนี่ยขึ้นชื่อเรื่องทะเลหมอกเลยครับและเป็นมุมถ่ายภาพสุดสวยงามยามเช้านะครับที่สามารถเห็นตัวเมืองเลยได้ชัดเจนนะครับเราจะมองเห็นอำเภอเมืองเลยนะ360 องศาเลยครับผมและทิวทัศน์สวยงามมากนะวันที่โยไปนี่คือหมอกลงสวยงามจริงๆครับเพื่อนๆที่มาภูบ่อบิดนะแนะนำมาช่วงเช้าหรือช่วงเย็นนะจะเห็นวิวทิวทัศน์ที่สวยงามแบบนี้เลย